หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนา
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวภารกิจหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันจันทร์ที่
เพื่อชาติไทย
สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ และช่องทางในการรับชมทางสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับ เช่นเคยครับในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยครับในการดำเนินการขุดลอกดินกรโดยรถขุดความยาว สี่พันสองร้อย เมตรปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า สามหมื่นสามพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและเพื่อเพิ่มปริมาณในการกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับเพิ่มการระบายน้ำเมื่อถึงช่วงของฤดูฝนและเป็นการป้องกันน้ำท่วมซึ่งผลของการปฏิบัติงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ณ พื้นที่ของบ้านหนองม่วงหมู่ที่หนึ่งตำบลหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ไปต่อกันที่ความคืบหน้าในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างชอพัฒนาของหน่วยในการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเป็นงานซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง ห้า เมตรระยะทาง ห้าพัน เมตรด้วยกันนะครับเพื่อประชาชนในพื้นที่ใช้สัญจรไปมาและขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับซึ่งผลของการปฏิบัติงาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ บ้านท่าเคยหมู่ที่หกตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ครับเป็นความคืบหน้าของการ ขุดลอกลำน้ำและการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมในความรับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา